สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงก็จะพาเพื่อนๆมาหาบอนสีที่มีปัญหา เกี่ยวกับเชื้อรานะคะต้นนี้ก็รู้สึกว่าเจอแล้วนะคะแบบ มันเหมือนจะเป็นเชื้อรานะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะที่โคนเริ่มจะมีปัญหานะคะ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องหาวิธีแก้เชื้อราในบอนสีนะคะ ต้นนี้ก็เริ่มนะคะต้นนี้นะคะเนี่ย บางครั้งก็ไม่ได้ดูหมดทุกต้นนะคะ และวิธีกระตุ้นนะคะบอกเลยนะเวลา เพื่อนๆที่ต้องการที่จะให้แตกหน่อไวๆนะคะ เนี่ยเหมือนใบแบบนี้นะคะทิ้งดึงเลยนะคะ ดึงให้ขาดเลยนะคะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนต้นนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูแลกันนะคะต้นนี้ นี่มันมีปัญหานะคะ เดี๋ยวไปหาวิธีแก้กันนะคะว่าทำยังไงนะคะ เหมือนกันเลยนะคะแบบนี้นะคะ และเมื่อเพื่อนๆมีปัญหาเกี่ยวกับเชื้อราบอนสีนะคะ เพื่อนๆทำยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะว่าวิธีแก้ของเพื่อนๆทำยังไงนะคะ แต่วันนี้กุหลาบแดงนะคะก็จะมาทำ วิธีแก้ปัญหาบอนสีเป็นเชื้อราให้ดูกันนะคะเนี่ย ก็มีหลายแบบนะคะใบไหม้บ้างเป็นเชื้อราที่โคนบ้างอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวสูตรนี้นะคะก็ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ เพราะว่าต้องสังเกตนะคะเพราะว่าบอนเรามีหลายต้นเพราะฉะนั้นเราควรรักบอนสีนะคะ ต้องหมั่นดูแลนะคะคอยดูแลเหมือนคนลูกอ่อนนะคะบอกตรงว่า คนรักบอนสีนี่จะเฝ้าดูแลตลอดนะคะ ดูว่าต้นไหนมีปัญหาหรือเปล่านะคะมีปัญหาชนิดใดนะคะต้องรอบคอบ เหมือนเลี้ยงลูกเลยนะคะเพราะฉะนั้น สังเกตดีๆนะคะอยากได้บอนสวยๆก็ต้องสนใจนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นโรคในเชื้อราบอนสีหลายคนนะคะก็รู้ว่าทำไม มันเป็นอะไรรู้ว่าใบมันเน่าใบมันแห้งมันเป็นเชื้อราแต่ว่าวิธีแก้ยังไงนะคะวันนี้ก็จะนำมาบอกกันนะคะไปดูกันเลยจ้า วิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะเพื่อนๆเบื้องต้นที่เพื่อนๆเห็นบอนสีของเพื่อนๆมีปัญหานะคะ เนี่ยถ้าเจอแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสมควรที่จะ เนี่ย ใบแบบนี้นะคะเอาออกไปเลยนะคะ เด็ดออกไปเลยนะคะหรือถ้าเพื่อนๆไม่เด็ดเพื่อนๆก็แกะตรงนี้ออกก็ได้นะคะเนี่ย เพราะว่าเราเสียดายใช่ไหมเราเสียดายบอนสีใช่ไหม เนี่ย มันเป็นแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะมันเพราะมันเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นเชื้อราทำให้บอนเราไม่สวยนะคะ แล้วก็ ไม่เขียวปลื้ดนะคะเพราะว่ามันความแข็งแรงนะคะ ต้นนี้คือเลี้ยงและไม่ค่อยดูแลนะคะสาเหตุก็คือรดแต่น้ำ ติดสปริงเกอร์อย่างเดียวนะคะหรือว่าเพื่อนๆที่เลี้ยงอยู่อาจจะเป็นเชื้อราในดินก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ค่ะ เดี๋ยวมาทำกันเลยนะคะว่าทำยังไงให้เขากลับมาสวยเหมือนเดิมนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ เพื่อนก็ต้องมีน้ำนะคะ น้ำในที่นี้ก็คือน้ำปูนใสนะคะ น้ำปูนใสตัวนี้นะคะเพื่อน เพื่อนซื้อมาสัก10 บาทหนึ่งนะคะแล้วก็ละลายทิ้งไว้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงบอนสีเยอะนะคะ รับรองว่า10 บาทเพื่อนๆละลายลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผสมน้ำให้เต็มแบบนี้นะคะ สามารถเก็บมาใช้ได้ตลอดเลยนะคะ อันนี้คือกุหลาบแดงก็ทำไว้นานมากแล้วนะคะ แล้วก็นำมาใช้เวลามีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันเลยว่า ทำยังไงนะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้วันนี้นะคะ ส่วนที่กุหลาบแดงจะทำให้ดูก็คือขมิ้นนะคะ ขมิ้นที่เราใช้หุงทำกับข้าวนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ขมิ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ เอามาแก้ปัญหากันนะคะ วันนี้โดยการที่มีขมิ้นนะคะทำขมิ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เมื่อเราได้ขมิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ ขมิ้นตัวนี้นะคะ เพื่อนๆที่มีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเพื่อนๆได้ขมิ้นมาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ตำให้ละเอียดนะคะ เพื่อนๆจะทำยังไงก็ได้ให้ละเอียดนะคะ แต่ว่ากุหลาบแดงก็จะใช้สูตรนี้นะคะ โดยการที่ทุบขมิ้นให้ละเอียดก่อนนะคะ ทุบขมิ้นให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ มันแตกนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆทำยังไงก็ได้นะคะ ให้มันละเอียดนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้ขมิ้นละเอียดนะคะ ขมิ้นผงก็ได้นะคะ แต่ว่า ถ้าเป็นขมิ้นสดจะได้ผลดีกว่านะคะเพื่อนๆขมิ้นสดยางมันจะยังไม่แห้งนะคะ เนี่ย ยางตัวนี้แหละค่ะ ที่จะทำให้บอนสีของเรานะคะ ดูดีขึ้นนะคะ ยางตัวนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเมื่อได้แบบนี้เสร็จนะคะ บอนสีที่เราต้องการจะทำนะคะเตรียมเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ โดยการที่ตักน้ำปูนใสนะคะ น้ำปูนไถปูนใสที่เราเตรียมไว้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ 2-3 แก้วนะคะเพื่อนๆอันนี้น้ำจะขุ่นนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จนะคะ เราก็นำขมิ้นตรงนี้ใส่ลงไปนะคะ เพราะว่าขมิ้นจะแก้เชื้อรา ได้ดีมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่า น้ำปูนใสกับขมิ้นนะคะ คนที่เมื่อก่อนนะคะ คนสมัยก่อนนะคะ จะรักษาผิวหนังที่เป็นอาการผื่นคัน หรือว่า แพ้อะไรเนี่ยเขาจะใช้ขมิ้นนะคะ ขนนะคะเนี่ยขนกับแบบนี้เลยนะคะเนี่ยใช้ขนกับอันนี้เลยเหมือนกับว่าให้เป็นละเอียดแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ทำให้ละเอียดแบบนี้เลยแล้วเอามาทาผิวนะคะ นี่แหละค่ะ สูตรนี้นะคะก็สามารถที่นำมาใช้กับบอนสีของเราได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะแบบนี้เลยนะคะ แล้วน้ำปูนใสกับขมิ้นนะคะตอนแรกเพื่อนๆคิดว่า มันจะต้องเหลืองทั้งหมดใช่ไหมคะ แต่พอเรานำมาผสมเข้าด้วยกันเพื่อนๆเห็นไหมมันจะกลายเป็นสีอะไร เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะเราก็สามารถที่จะนำมา รด ต้นบอนสีของเรานะคะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะเพื่อนอย่างเช่นต้นนี้นะคะ เดี๋ยวทำให้เพื่อนๆเห็นนิดนึงนะคะ อย่างเช่นต้นตัวนี้นะคะเราก็รดแบบนี้เลยนะคะ ฆ่าเชื้อด้วยการรดแบบนี้เลยประมาณ2แก้วนะคะ รดไปที่โคนเลยนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆสังเกตไว้เรื่อยๆว่า เราทำไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างสังเกตด้วยนะคะถ้าเขาเริ่มดีเราก็อาทิตย์หนึ่งเราทำสัก2ครั้งก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ ต้องเลือกที่จะทำ ว่าอาทิตย์ละ2ครั้งและทำกับต้นแบบไหนสังเกตต้นบอนของเพื่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่ากุหลาบแดงใช้รดต้นอะไรบ้างในสวนของกุหลาบแดงนะคะ ไปดูกันเลยจ้ะ และเมื่อเราเลือกต้นบอนสีที่จะรดนะคะเพื่อนๆสังเกต ต้นที่มีปัญหานะคะอย่างเช่นต้นนี้นะคะเราก็สามารถเนี่ยใบมันเป็นแบบนี้สามารถทำได้เลยนะคะเพื่อนต้นนี้ทำได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะเราสังเกตได้ดีนะคะจากนั้นนะคะ เราก็ตักน้ำที่เราทำไว้นะคะ รดลงไป นะคะ ตัวนี้จะแก้ปัญหาได้ดีมากๆเลยนะคะเหมือนกัน แล้วก็ เพิ่มสีได้ด้วยนะคะสูตรนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนต้นอย่างนี้นะคะเราว่ามันน่าจะมีปัญหาแบบในดินบางครั้งมันก็มีเชื้อราบ้างอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ ทำรดลงไปแบบนี้นะคะเนี่ย ตัวนี้ก็จะไล่เพลี้ยหนอนได้ด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะรดลงไปเลยนะคะ แล้วโคนของเขานะคะเพื่อนๆดูนะคะ เนี่ย โคนของเขานะคะก็จะสะอาดนะคะลำต้นตรงที่โคนนะคะ ถ้าใช้น้ำปูนใสนะคะรับรองว่าโคนสะอาดมากเลยบอนสีแตกหน่อดีเหมือนกันนะคะ สูตรนี้ และนี่ค่ะอย่างเช่นต้นนี้นะคะ เราก็รดลงไปเลยนะคะบอนสีของเราเนี่ยอย่างเช่นต้นนี้นะคะมีปัญหานะคะเราก็รดไปเลย 2-3 แก้ว ให้อิ่มน้ำไปเลยนะคะ แก้ด้วยวิธีนี้นะคะเพื่อน นี่ค่ะ จำพวกหนอนก็อยู่ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเหม็นขมิ้นนะคะ นี่แหละค่ะ และสำหรับต้นนี้นะคะนั่นแหละ ต้นนี้น่าจะมีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นเราก็รด ลงไปเลยนะคะเนี่ยต้นแบบนี้สังเกตนะคะเพื่อนๆ สังเกตต้นที่ดูแล้วโคนมันผุๆนะคะ โคนน้องก็จะผุๆนะคะเหมือนกับว่าจะเป็นเชื้อราเน่าๆอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ย รดไปนะคะ ก็ รดไปเลยนะคะ ก็กันหนอนเพลี้ยได้ดีมากๆเหมือนกันนะคะ เนี่ยอย่างเช่นต้นนี้นะคะเพื่อนๆจะเป็น ราที่โคนนะคะเหมือนอย่างนี้นะคะ เนี่ย นะคะราที่โคนนะคะแบบนี้ยิ่งดีเลยนะคะรดลงไปเลยนะคะ แบบนี้แหละค่ะที่สมควรจะทำนะคะ พอเรารดไปแล้วเนี่ยมันอยู่ไม่ได้นะคะเนี่ย น้ำปูนใสมันจะไปฆ่าเชื้อมดแมงอยู่ไม่ได้นะคะดูนะคะ เดี๋ยวก็ขึ้นออกมานะคะเพื่อน บางครั้งเราก็ไม่ได้ดูหมดทุกต้นนะคะว่ามันเป็นหรือเปล่านะคะ นี่แหละค่ะ นี่รดลงไปเลยนะคะ นี่แหละค่ะเท่านี้เองนะคะเพื่อนไม่ต้องทำอะไรมากเลยแค่นี้เองนะคะ นี่แหละค่ะเคล็ดลับที่กุหลาบแดงเลี้ยงบอนสีไว้ได้เยอะขนาดนี้นะคะบอกเลยนะคะ เยอะเต็มสวนนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมคลิปของกุหลาบแดงนะคะ นี่คือผลงานที่กุหลาบแดงเลี้ยงบอนสีและสามารถที่จะชี้แนะเพื่อนๆได้และสำหรับคนที่อยาก จะรู้ข้อมูลมากกว่านี้ก็กดติดตามมาไว้นะคะเพราะว่าจะมีคลิปเด็ดๆสิ่งอะไรที่มีประโยชน์ก็จะนำมาบอกกันอีกนะคะเพื่อนๆนะคะกดติดตามกดกระดิ่งกันเอาไว้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ